สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาทุกท่านที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม King's raid กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาบอกเทคนิคในการเคลียร์ raid มังกรให้กับเพื่อนๆทุกคนรู้กันนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆมาตีมังกรดำกัน เพราะผมคิดว่าในสี่มังกรนี้นะครับมังกรดำถือว่าเป็นมังกรที่ตียากที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมสามารถที่จะเคลียร์ raid มังกรดำได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามังกรอีกสามตัวที่เหลือก็คงไม่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆไปหรอกนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลของบอสกันบ้างดีกว่านะครับผม บอสตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าอมตะนะครับ ในส่วนของลักษณะพิเศษของบอสเนี่ยเขาจะมีการอธิบาย skill ของบอสไว้คร่าวๆนะครับผมรวมถึงวิธีการจัดการกับบอสตัวนี้เอาไว้ด้วย ฮีโร่ที่แนะนำในด่านนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็จะมีกาลไลอัส แล้วก็ลอเรนนะครับ ของรางวัลที่เราจะได้จาก raid นี้นะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์มังกรดำนะครับ เอฟเฟกต์เซตของเขาเนี่ยเมื่อใส่สองชิ้นเขาจะบวกปริมาณ เอ็ม พี เมื่อโจมตีนะครับผมสองร้อยหน่วย เมื่อใส่สี่ชิ้นเนี่ยจะบวกเพิ่มไปอีกสองร้อยหกสิบหน่วยนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าใส่สี่ชิ้นเนี่ยเขาจะบวกเพิ่มไปอีกสี่ร้อยหกสิบเลยนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าฮีโร่ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเกมนี้เนี่ยไม่ได้ได้ damage มาจากการโจมตีปกตินะครับผม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการได้ damage มาจากการใช้ skill ซะมากกว่า แล้วเอฟเฟกต์เซตของมังกรดำเนี่ยก็จะมาช่วยให้ฮีโร่ของเราเนี่ยสามารถที่จะออก skill ได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของข้อมูล skill บอสนะครับผมเขาจะมี skill อยู่ทั้งหมดห้า skill ด้วยกันนะครับ skill แรกมีชื่อว่าแส้แห่งความมืดนะครับผม skill นี้เขาจะสร้างความเสียหายกายภาพให้กับศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับผมโดยการสะบัดหางนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้ฮีโร่ของเราเนี่ยอยู่ในสถานะเพลิงสีดำนะครับผม ศัตรูที่ติดสถานะนี้อยู่นะครับผมก็จะโดนลด damage ไปด้วยนะครับ ยิ่งอยู่ห่างจากตัวมังกรมากเท่าไหร่นะครับผมก็จะโดนลด damage มากเท่านั้นนะครับ skill ที่สองนะครับผมมีชื่อว่าลมหายใจเพลิงสีดำ skill นี้ก็จะพ่นไฟไปด้านหน้านะครับผมสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะเพลิงแห่งความมืดนะครับ skill ที่สามนะครับผมชื่อว่าหอกแห่งความมืด skill นี้ก็จะพ่นไฟเป็นเส้นตรงนะครับผมสร้าง damage เป็นเวทมนต์นะครับแล้วก็จะ กำจัดเอฟเฟกต์ที่เป็น buff กับทีมเราด้วยนะครับผม แล้วก็เขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่ศัตรูที่อยู่ในสถานะเพลิงสีดำด้วยนะครับ skill สุดท้ายครับผม skill นี้เรียกว่าเป็น skill ulti ก็ได้นะครับผม เขาจะชื่อว่าความเกรี้ยวกราดแห่งมังกรนะครับผม skill นี้เขาจะกางปีกนะครับผมแล้วก็บินขึ้นไปบนฟ้านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะ บินลงมานะครับแล้วก็พ่นไฟสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์นะครับผม skill นี้หากโดนเข้าไปเนี่ยก็ ผมคิดว่าตัว damage หลักของเราเนี่ยน่าจะตายในทันทีนะครับผมส่วนตัวแท้งอาจจะรอดเป็นบางตัวนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะตายทั้งทีมเลยก็ได้ skill นี้นะครับผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับศัตรูที่อยู่ในสถานะเพลิงแห่งความมืดด้วยนะครับผม อีกสกิลหนึ่งนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น passive ของมังกรนะครับผม ก็คือเขาจะสร้างความเสียหายเวทมนต์แก่ศัตรูแบบสุ่มนะครับผม ทุกๆ สี่ถึงหก วินาทีนะครับผม แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะ stun ด้วย ทีนี้นะครับผมเรามาดูวิธีการจัดการกับบอสตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับผม ผมจะขออนุญาตเล่นเป็นมังกรดำจุติแปดนะครับผม ด่านที่สี่ ทีมที่ผมจะใช้นะครับผม ทีมหลักผมจะใช้เป็นจูโน่นะครับผมลิควิน่าเกาแล้วก็เป็นครอสนะครับผม ทีมนี้จะเป็นทีมที่อยู่ใน basic team เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมแนะนำวิธีการจัดทีมไปแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับผม ส่วนทีมรองนะครับผมจะใช้เป็น เฟรนะครับผมเมดิน่า เฟลอปแล้วก็โรแมนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าเราจะจัดการกับบอสตัวนี้ได้ยังไงนะครับผม บอสตัวนี้นะครับผมวิธีการจัดการผมจะแนะนำว่า ตัวละครเนี่ยควรจะมีตัวละครที่เป็น damage หลักหนึ่งตัวนะครับผมที่เป็น Single Target Damage นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยควรจะเป็นแบบ เอ โอ อี Damage นะครับผมแต่ว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยพอดีว่า l i q u i n a เนี่ยเขามี skill ในการเคลียร์ทั้งแบบ Single Target แล้วก็เป็นแบบ เรียกว่าอะไรดีล่ะ เขาโจมตีได้ทีละสามตัวครับผมเพราะว่าผมใส่ของไว้ให้เขานะ ก็ในส่วนนี้ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ใช้ l i q u i n a เป็นตัว damage หลักนะครับผมก็สามารถที่จะ หาอีกตัวหนึ่งมาทดแทนก็ได้นะครับผมเป็นเป็นแบบตัว เอ โอ อี Damage อีกสักตัวหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับผมวิธีการจัดการอย่างที่สองนะครับผมก็คือผมจะแนะนำว่าสถานะที่จำเป็นในการเคลียร์บอสตัวนี้นะครับผมก็จะมีสถานะ stun นะครับผมอันนี้จำเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราจะเน้นไปที่การทำให้บอสเนี่ยล้มให้ถี่ที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะ ทำให้บอสเนี่ยเขาไม่สามารถออก skill ได้อย่างที่เขาต้องการนะครับผมหรือว่าเราจะขัดขวาง skill ของเขาอะไรประมาณนี้นะครับผม อีกสถานะหนึ่งนะครับผมก็คือสถานะการลดความเร็วโจมตีครับผมจะทำให้บอสเนี่ยเขาจะใช้ skill ได้ช้าลงนะครับผมทำให้เรามีจังหวะในการ stun มากขึ้นนะครับผม ซึ่งในทีมนี้นะครับผมก็จะมีตัวละครที่ผมใช้ในการลดความเร็วโจมตีนะครับผมมีอยู่สามตัวด้วยกันก็จะเป็น จูโน่นะครับผมนี่ผมพาไปดู จูโน่จะเป็น skill จุติของ skill สองนะครับผมจะอยู่ในร่างแม่ครัวนรกนะครับ เนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์ในการลดความเร็วโจมตีศัตรูที่โดนนะครับผมสองร้อยหน่วยเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับ ตัวที่สองนะครับผมที่ผมใช้ก็จะเป็น ครอสนะครับผมจะเป็น skill สองนะครับผม skill นี้ เขาจะ ลดความเร็วโจมตีศัตรูเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่แต่ว่าต้องเป็น skill ที่อัพจากหนังสือนะครับผมขั้นสุดท้ายเลย ตัวที่สามนะครับผมที่ผมใช้ก็จะเป็นเฟลอปครับผม ตัวนี้เขาจะมี skill ในการลดความเร็วโจมตีนะครับผม อ่านี่ครับผม skill สองของเขา ก็จะลดความเร็วโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ถือว่าลดกันรัวๆเลยทีเดียว อันนี้ เอาไว้ใช้สำหรับขัด skill บอสนะครับผม ส่วนตัว stun เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มีกันอยู่แล้วนะครับผม ก็เฟลอปก็มีนะครับผม แล้วก็ตัวที่เด่นมากๆเลยก็คือเกาครับผมนี่ตัวนี้ skill ที่เด่นมากๆก็คือ skill สามครับผมพายุหมุน skill นี้เนี่ยเขาจะ ถือว่าจะลดหลอดสถานะของบอสได้เยอะมากๆนะครับผม โดยเฉพาะเนี่ยถ้าอัพไอ้ skill หนังสือนะครับผมขั้นสุดท้ายไปแล้วเนี่ย เวลาเขาหมุนเนี่ยเขาจะดึงศัตรูรอบๆ ซึ่งมันจะนับเป็นการ stun หนึ่งครั้งด้วยนะครับผมทุกครั้งที่เขาหมุนเนี่ย ถือว่า ลดได้เยอะมาก เดี๋ยวผมพาไปดูในเกมว่ามันลดได้เยอะขนาดไหนนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นพวกตัว support แบบส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นพวกตัว heal ตัวลบ buff อะไรประมาณนี้นะครับผมตัวลบ buff ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นจูโน่นะครับผมตัวนี้จะมี skill หนึ่งนะครับผมนี่ skill นี้ในการลบล้าง buff ให้กับทีมนะครับผม แล้วก็จะเป็นต้านสถานะนะก็จะมีเฟรครับผมตัวนี้ เฟรก็จะมี skill โล่นะครับผมอันนี้ก็ใช้ต้านสถานะได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือโรแมนนะครับที่ผมใช้หาก่อนอยู่ไหนเนี่ยนี่ครับผมโรแมน จะเป็น skill สองนะครับผม skill นี้จะใช้ลบล้าง buff แล้วก็จะสร้างโล่ด้วยนะครับผมในระหว่างที่มีโล่อยู่เนี่ยก็จะต้านสถานะผิดปกติไปด้วยนะครับผมแล้วก็โดน ลด damage ลง อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมใช้โรแมนเนี่ยเพราะว่าเขามี skill ในการต้านเวทให้กับทีมด้วยนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่ไม่มีโรแมนนะครับก็สามารถที่จะใช้ไลอัสได้นะครับผมอย่างที่เขาแนะนำมานี่ตัวนี้ไลอัสใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมขออนุญาตใช้เป็นโรแมนแล้วกันเพราะว่าเขามี skill ในการอ่อนแอกายภาพด้วยนะครับ ก็จะเป็นนี้ครับผม skill หนึ่งนะครับทำให้เนี่ยศัตรูได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็มา buff ทีมล้วนๆครับผมส่วน เมดิน่านะครับผมตัวนี้ผมเอามาสำหรับ boost damage โดยเฉพาะเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ โอเคทีนี้ เราก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าจะตีได้หรือเปล่านะครับผมในมังกรจุติแปดด่านที่สี่นะครับผม ไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกิลสามของเกาเนี่ยเขาจะลดหลอดสถานะของบอสไปได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่ผมกดรอไว้เลย นี่ครับผมใช้เรียบร้อยแล้วนี่หมุน โอ้โหหลอดนี่เห็นไหมครับผมหลอดของบอสเนี่ยหมดทันทีเลยนะครับสกิลนี้ถือว่าเป็นสกิล stun ที่ดีมากๆนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับขัดสกิลเป็นสกิล ulti ของบอสซะมากกว่านะครับแต่ว่าบอสเขาจะใช้ ulti ตอน wave ที่สามนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับผมพอโดนลดความเร็วโจมตีเห็นไหมว่าบอสเนี่ยเขาใช้สกิลได้หนืดมากๆนะครับ แล้วก็พยายามที่จะขัดสกิลของบอสไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าผ่าน wave ที่หนึ่งไปแล้วนะครับผม ต่อไป wave ที่สองก็จะค่อนข้างง่ายนะครับก็จะเป็น wave เคลียร์ลูกมังกรเฉยๆนะฮะตรงนี้ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าสำหรับใครที่เคลียร์ไม่ทันเนี่ยจะไปหนัก wave ที่สามครับผมเพราะว่ามันจะมีมังกรตัวใหญ่ออกมาด้วยแล้วเราต้องตีมังกรตัวเล็กไปด้วยก็อาจจะ วุ่นวายนิดนึงนะครับนี่มาแล้วมาแล้วเป็นไง อ่านี่เห็นไหมพอเกาหมุนไปทีหลอดบอสหมดเลยนะครับผม อือหือ ถือว่าหนืดมากๆนะนี่มังกรแบบแทบจะใช้ skill แบบไม่ได้เลยนะเพราะว่าโดน slow เอาไว้ อ่าเมื่อกี้เหมือนบอสเขาจะใช้ ulti นะแต่ว่าโดนขัดไปก่อนเลยยังไม่ทันได้แบบ skill ขึ้นเลย อีกนิดเดียวครับผมใกล้จะผ่านละ โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่เคลียร์ลูกมังกรอีก สองสาม ตัวนะครับผม ก็เล่นได้แค่หนึ่งดาวนะครับผมเพราะว่ามีฮีโร่ที่ตายไปสามตัวด้วยกันนะ มีเฟย์เอาเฟย์ก็ตายแหละเนี่ยเมดิน่าแล้วก็ โรแมนนะฮะตายไปสามตัวเลย ก็ไม่เป็นไรก็ยังสามารถที่จะเคลียร์ได้อยู่นะครับ อ่านี่ครับผมพอหลังจากที่เราเคลียร์มาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเป็นอันนี้เป็นสิ่งที่จะได้อยู่แล้วนะครับผมก็คือหีบทองนะครับผมอันนี้ก็จะเอาไปใช้ในการแบบทำทุนต่อไปนะ แล้วก็จะเป็นของแบบทั่วๆไปนะครับผมมี ผงทองคำนะครับผมแล้วก็มี อันนี้ครับผมเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยเซตมังกรดำที่เราจะได้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญมังกรนะครับผมอันนี้เอาไปใช้ซื้อของในร้านค้าได้นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม วิธีการจัดทีมก็ไม่ได้ยากนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาทีมนี้ไป เล่นได้นะครับผมแต่ว่าตัว damage หลักเนี่ยถ้าไม่มีลิควิน่าเนี่ยใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่า เมดิน่าเนี่ย ถ้าแบบเราไม่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะครับผมคือถ้าเราแบบ ใช้ตัว damage หลักเป็น Single Target Damage นะครับผมเมดิน่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับผมเป็นพวกตัว เอ โอ อี Damage อะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เป็นทีมสำหรับทีมกายนะครับผมแต่ว่าสำหรับทีมเวทเนี่ยเดี๋ยว คงต้องไปปั้นอีกสักหน่อยนะเพราะว่าตัวทีมเวทผมก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วย มีอยู่แค่ประมาณนึงเองแต่ว่าเดี๋ยวจะลองหาวิธีจัดทีมเวทให้ดูนะว่าทีมเวทปกติเขาจะเล่นกันประมาณไหน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรเอ่อยังไม่สามารถเคลียร์ด่านไหนได้นะครับผมก็ถามมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะตอบเพื่อนๆทุกคนไปใน ช่องคอมเมนต์นะครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมเล่นเกมกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีครับ